มาอำเภอกันตังครั้งแรกจังหวัดตรังก็เลยลองมาหาว่ามีร้านอาหารกลางคืนร้านไหนบ้างแล้วก็มาสะดุดตากับร้านนี้ซึ่งร้านเนี้ยมีขายอาหารเยอะโคตรๆเลยครับซึ่ง Sararif ก็สั่งมาแบบเต็มโต๊ะเลยเดี๋ยวจะให้ดูว่า Sararif สั่งอะไรกันบ้างซึ่งตรงนี้นะครับก็จะเริ่มจากข้าวหมกไก่กันก่อนตัวข้าวหมกไก่ตัวนี้โอ้โหตัวเครื่องเทศครับเด็ดไปเลยเมนูแรกครับที่ Sararif อยากจะให้ทุกคนสั่งเลยก็คือตัวปอเปี๊ยะทอดก็อีกเมนูที่อยากจะแนะนำก็จะเป็นขนมปังอบไอ้น้ำตรงนี้แหละซึ่งขนมปังอบไอ้น้ำตรงนี้เขาเองก็จะให้มาหลายชิ้นเลยเนาะลองดูจานพูนๆแล้วก็ตัวน้ำจิ้มก็คือตัวสังขยาของเขาอ่ะก็แบบมีความเป็นนมสดแล้วก็ตัวสังขยาเองก็แบบมีความละมุนเดี๋ยว Sararif จะมาให้ทุกคนได้ดูว่ารสชาติเป็นยังไงซึ่งตอนที่ Sararif กินนะครับโอ้โหแบบฟินสุดๆเหมือนกับว่าตัวสังขยามันละลายแตกออกมาในปากเลยคราวนี้ก็จะกลับมาที่ข้าวหมกกันต่อซึ่งข้าวหมกตรงเนี้ยน้ำจิ้มเขาเองก็จะให้มาเป็นขวดเราสามารถที่จะเทกันได้เลยนะครับซึ่งแนะนำว่าอย่าเทเยอะตัวน้ำจิ้มอ่ะมันก็จะมีความกลมกล่อมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เขาอ่ะมีก็คือตัวติ่มซำซึ่งบอกเลยครับว่าคนตรังอ่ะชอบกินติ่มซำมากเมนูเนี้ยเป็นเมนูที่ขาดไม่ได้ซึ่งเมนูที่ Sararif สั่งอะครับโอ้โหเต็มโต๊ะเลยมีทั้งติ่มซำมีทั้งข้าวหมกแล้วก็อื่นๆอีกมากมายเดี๋ยว Sararif เองก็จะมาลองตัวปอเปี๊ยะทอดกันบ้างเนาะที่ได้ให้แต่ละคนได้ดูไปแล้วซึ่งปอเปี๊ยะทอดตรงเนี้ยมันก็จะเป็นไส้คล้ายๆเหมือนกับว่าเป็นวุ้นเส้นแล้วก็มีเนื้ออะไรสักอย่างอ่ะที่มันแบบกลมกล่อมตัวเครื่องเทศก็รสชาติของตัวเนี้ยมันกรอบมากครับก็แบบเวลาเราจิ้มน้ำจิ้มอ่ะโอ้โหฟินสุดๆเลยซึ่งตรงเนี้ยขนาด Sararif ไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มนะครับรสชาติที่ได้อ่ะมันก็คืออร่อยถูกปากเลยครับก็ใครที่แบบชอบปอเปี๊ยะก็ลองดูกันได้ก็เมื่อกี้แต่ละคนก็ได้ดูกันแล้วเนาะว่า Sararif สั่งอะไรไปบ้างเดี๋ยวจะพามาดูรอบร้านซึ่งตรงเนี้ยก็จะเป็นจุดที่เขาอะทำโรตีเราเองก็สามารถมาสั่งโรตีอะไรกันได้โรตีเขาก็มีหลากหลายเนาะซึ่งร้านตรงนี้นะครับชื่อว่าร้านบางวัดอยู่อำเภอกันตังจังหวัดตรังนี่เองเป็นร้านขายอาหารกลางคืนนะครับมีของกินเยอะเลยตั้งแต่ก๋วยจั๊บตั้งแต่ขนมจีบตั้งแต่แบบติ่มซำแล้วก็มีหลายอย่างให้เลือกเหมือนกันแหละครับแล้วก็อีกอย่างนึงก็คือข้าวหมกร้านเนี่ยขายดีมากคนแบบมาต่อคิวอ่ะเยอะสุดๆเลยแล้วก็เมนูเครื่องดื่มอะไรก็มีครบครันเลยนะครับซึ่งใครที่แบบอยากจะหาของกินกลางคืนก็ลองมาตรงนี้กันได้ครับ